สิ่งที่น่าอนุโมทนา โดยเฉพาะสถาบัน นะการเรียนการศึกษา ในช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนี่ยเด็กปิดเทอมก็มาเข้ากรรมฐานได้อย่างเงี้ยตัวเล็กๆเข้ามาเนี่ย นะ ใครพามาพ่อ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเล็กๆสองตัวเนี่ย นะ มาเด็กปิดเทอมก็ มาเข้าได้ ธรรมดาจะปิดตุลาคม ของเด็กเนี่ยนะ จะจัดบวชสามเณร ช่วงตุลาคมทุกปี แต่ปีนี้มันเจอโควิดขวิดเข้าไปก่อนเนาะ อะไรมันก็ นะปรับไป เด็กก็เลื่อนเกี่ยวกับเวลาเรียน จะตอนแรกก็จะจัดพฤศจินี่แหละช่วงนี้บวชเณร แต่ก็ดูแล้ว หลายทางยังไม่ลงตัว นักเรียนเด็กก็บางคนปิด อาทิตย์เดียว บางคนก็ต้องไปเรียนพิเศษ ถ้าบวช5 วันเป็นยังไง บางทีไม่ได้เตรียมตัวเลย นะเด็กก็รู้อยู่นะมันต้องเตรียมตัวต้องฝึกต้อง ซ้อมนะ ศีล10พิธีกรรมในการบวชสามเณรต้องมีการเตรียมตัว บวชเข้ามาวันแรก กว่าจะห่มจีวรได้ ถูกป่ะ เหมือนเราจับปูใส่กระด้งอะนะตื่นเช้าเรียกว่าจะไปปลุกธรรมดาตื่นไหมเรา เราผู้ใหญ่อะตีสี่ตื่นไหมล่ะ ไปเรียกเด็กตื่นตีสี่ไม่ต้องห่วงเลย กว่าจะลุกกันบางทีบวชที50-60 คน10 รูปอะ50-60 รูปเงี้ยโอ้โห นะ ก็ ฝึกไง นะครับแต่ถึงบอกว่าบางทีอาทิตย์หนึ่งยังไม่ทันเข้าที่หรอก ถูกไหมอย่างน้อยก็ต้องสัก2 อาทิตย์ นะผ่านให้มันผ่านสัปดาห์หนึ่งไปก่อนมีการเตรียมตัวสัก 4-5 วัน อย่างนี้แล้วฝึกไปก็ อย่าได้มีระเบียบมีวินัย นะเขาก็ไปเจริญสติเจริญสมาธิต่อได้เป็นพื้นฐาน นี่ประมาณอย่างนี้เพราะส่วนมากโครงการ บรรพชาสามเณรนี่ก็ประมาณ2 สัปดาห์ นะรวมวันมาเตรียมตัวไปด้วย นะแต่ปีนี้ก็เลื่อนก่อนนะสามเณรเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้น อันนี้ก็ยกองค์รวม นะบอกกิจกรรมให้ฟัง นะกิจกรรมของศูนย์อีกทีก็สำหรับปีนี้สุดท้ายก็เขาดาว นะ31 ธันวา นะปีนี้ก็น่าจะมีหยุดยาวอยู่เนาะ31 วันพฤหัส ก็ หยุดต่อเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ น่าจะหยุดต่อกันหลายวันอยู่เหมือนกันนะ ตาม ประกาศของทางรัฐบาลใช่ไหมหยุดชดเชยข้ามเดือนมา สำหรับปีหน้า ก็จะเป็น ประชาสัมพันธ์ไว้หน่อยเพราะโยมถามกันหลายคนแล้ว 16 ถึง 30 มกรานะอยู่อย่างพระ นะครั้งที่ 9 15 16 ถึง 30 มกรา 6 14 นะ 64 นะปีหน้า ดูเหมือนไกลแต่ไม่ไกลหรอกนะ รุ่นที่ 9 พูดไปพูดมาระวังมันจะออกยุ่งอีกเดี๋ยวออกก็หาว่าใบหวย <laughs> นะก็อย่างนี้อีกเป็นต้น ก็ใครจะสมัครเตรียมตัวตั้งใจมีเวลาหรือเตรียมพร้อมไว้ก่อนก็เชิญได้ คือไงทำให้เสมือนอยู่คล้ายๆพระคือ นะ ใต้ต้นไม้ อันนี้ก็อีกอารมณ์หนึ่ง นะมีวัตถุประสงค์อีกลักษณะหนึ่งรูปแบบหนึ่ง นะสำหรับผู้ที่มีพื้นฐาน ในการประพฤติปฏิบัติพอสมควรแล้วดูแลตัวเองได้ นะโยมปฏิบัติเลย นะใต้โคนต้นไม้ นะเจริญสติเจริญสมาธิแถวต้นโพนะ ก็ได้อารมณ์หนึ่งนอนเต็นท์ แต่โยมไม่ต้องกังวลนะต้องเตรียมเต็นท์มาไม่ต้องเตรียมอะไรไม่ต้องมานะ มาแล้วมาเนี่ยแหละ นะ เอาตัวกับใจมาพอแล้ว นะทุกอย่างมีให้ นะตั้งให้พร้อม เตรียมให้พร้อมเสื้อก็มี อากาศเย็นๆก็มีผ้ามีทุกอย่าง นะโยมมีความตั้งใจในการพูดปฏิบัติ นะ มาเข้าตามเวลาออกตามเวลา มาแล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติได้นี่เชิญเลย นะไม่ใช่บางคนบอกว่า เข้าวันที่20ได้ไหมคะอย่างเงี้ย เข้า7วันได้ไหมคะอย่างเงี้ย บางทีอาตมาก็บอกโยมก็กลับไปอ่าน คุณสมบัติที่แจ้งไว้ก่อน เนาะ นะโครงการก็มีวัตถุประสงค์ก็ประมาณสัก2สัปดาห์ นะเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมมัน ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในการประพฤติปฏิบัติ ให้อย่างนี้เป็นต้น นะบางทีปล่อยให้โยมประพฤติปฏิบัติ นะอยู่นอกศาลาแล้วก็ต้องดูด้วย นะไม่ใช่ว่าเผลอๆปุ๊บพวกขับรถกลับบ้านก่อน นะดึกๆปุ๊บกลับเข้ามาใหม่ อย่างนี้ก็ไม่เอา นะ อันนี้เราต้องมีความรับผิดชอบ นะอยู่ในศีลอยู่ใน หลักการประพฤติปฏิบัติถูกป่ะมีอะไรก็ต้องแจ้งต้องบอก นะให้โยมเข้าอบรมลงทะเบียนเรียบร้อยมันก็เหมือนกับอยู่ในความดูแลของทางศูนย์ถูกป่ะ โยมหลบลี้หนีกลับไปทำอะไรก่อนก็แล้วแต่ไม่แจ้งไม่บอกไม่กล่าวว่าได้รับการอนุญาต ไปเป็นอะไรขึ้นมากลางทางแล้วยังไง ถูกป่ะ อยากจะมาประพฤติปฏิบัติเปลี่ยนสัปปายะ แล้วก็ไปพิจารณาดู นะก็ พูดถึงเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมเรา นะมาแล้วตั้งใจ นะตั้งใจทำตั้งใจจริง นะ เอาใจใส่ จดจ่อต่อเนื่อง นะเอาใจใส่ในเรื่องอะไรจำหลักไว้ เอาใจใส่ใน การงานของเรา นะถ้าโยมทำได้นี่ เอาไปใช้ได้ ทุกงาน เอาใจใส่ต่อการงาน ของเราประพฤติปฏิบัติคืออะไรเอาใจใส่ในการดูกายดูใจ งานหน้าที่ มีแค่กว้างศอกยาววาหนาคืบ รู้เปล่า นะกว้างศอกยาววาหนาคืบคืออะไร ดูอะไร ดูอะไรดูกายดูใจเราไงกว้างศอกแค่ยาววาหนาคืบ โดยประมาณ พื้นที่งานโยมมีไม่เยอะเลยไม่ได้ออกนอกตัวเลย มีแค่กว้างศอกยาววาหนาคืบ ดูกายดูใจตัวเองนี่แหละ นะเอาใจใส่ จดจ่อ นะจิตตั้งมั่น นะระลึกรู้ตามความเป็นจริง สมาธิเกิดสติเกิด เนี่ยจดจ่อต่อการงาน นะดูกายดูใจเรารู้แล้วงานเราต้องมี นะการประพฤติปฏิบัติยังไง ณขณะนี้ปวดหัวเข่าอยู่ เกิดที่กายอาการปวดเกิดตรงไหนกำหนดตรงนั้น ปวดหนอเจ็บหนอคันหนอกำหนดตามอาการ ทำไมต้องนั่งนานๆทราบเปล่า นะก็เพื่อให้เห็นความจริงนะ เขาเรียกทุกขสัจจะ สัจจะเพื่อจริงใจความจริง นะว่าทุกข์เนี่ยมันเป็นอะไรเป็นเรื่องจริงที่เราต้องเจอ เวลาปวดมายังไม่ทันเลยขยับหลบลี้หนีเกาเขาเรียกอริยบทบังทุกข์ เคยฟังเปล่าเคยได้ยินไหมเราไม่เห็นทุกข์เพราะอริยบทมันบังจริงเปล่า เจ็บเจ็บคันคันแล้วปุ๊บ เปลี่ยนอริยบทแล้ว ทุกข์มันเกิดให้เราเห็นเราหลบมันแล้วเราลี้แล้วเราหนีมันแล้ว ถูกป่ะเราเลยไม่เห็นความจริงไง พอมาประพฤติปฏิบัติก็ต้องบอกนั่งนิ่งๆนะ นี่ที่มาที่ไป โยมจะได้เข้าใจด้วยเอ๊ะนั่งสมาธิทำไมต้องนั่งนิ่งๆพยายามอย่าขยับก็เพื่อให้เห็น เห็นทุกข์ นะเห็นความจริงที่มันมีอยู่ นะถ้าเรา ขยับไปอริยบทมันบังด้วยเราก็เห็นทุกข์ได้ช้า นะ อยากให้ความทุกข์มันไม่เกิดแล้ว แต่เป็นไง หลบทุกข์ตลอดหนีทุกข์ตลอดแล้วโยมจะดับทุกข์ได้ยังไงจริงป่ะ เนี่ยเขาเรียกเห็นไตรลักษณ์อริยสัจสี่ นะนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่อย่างนี้เป็นต้นพอเรากำหนดได้ความเป็นจริงเกิด นะ กำหนดได้ปัจจุบัน นี่เดี๋ยวสติเกิดสัมปชัญญะเกิดสมาธิเกิด นะตามลำดับเองสะสม อันนี้ก็ฝากโยมให้เข้าใจ แล้วก็เรื่องแผ่เมตตาที่บุญเหมือนกัน นะแผ่เมตตาที่บุญนี่ก็ ปฏิบัติเนี่ยให้เต็มเวลาก่อนเดี๋ยวค่อยแผ่ ส่งไปก็ตกกลางทาง แต่โยมทำสะสมก่อน สะสมนี่ปฏิบัติ รอบนี้2 ชั่วโมงเอาให้เต็มที่ นะเต็มที่ นะโยม อย่าดูถูกน้ำหยดทีละหยด นะ เกียวมันหวานนะอันนี้ก็พูดบ่อยๆหยดทีละหยดแต่หยดต่อเนื่อง ถูกป่ะ ตื่นเช้ามาน้ำล้นกระป๋องในกระถางได้ไหม ล้นโอ่งเลยไหม หยดไม่เลิกไงทีละหยดก็มันรวมตัว ถึงบอกว่าสร้างความดีแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆเล็กน้อยก็สะสมไปเถอะแต่ถ้าเมื่อเราประพฤติปฏิบัติแล้ว ไม่หลบไม่ลี้ไม่หนีไม่ถอย คืออะไรเมื่อกี้บอกไปแล้ว โกรธหนอเขาโกรธเขาเรารู้ว่าตอนนี้โกรธจิตมันเป็นทุกข์มันเป็นอย่างนี้ ไม่ลี้ไม่หนีมันกำหนดดูมันสิ นะโกรธหนอ โกรธหนออ๋ออารมณ์โกรธอารมณ์ร้อนเป็นอย่างนี้ ทำให้ใจเราเป็นยังไงอาการทางกายมันร้อนเป็นยังไงจิตใจเราหัวใจเราเต้นยังไง มันสูบฉีดยังไง เฮ้ยมันไม่ดี รู้สึกว่าทั้งใจทั้งกายเรามันทุกข์เลยกำหนดเลยทุกข์หนอโกรธหนอ ทุกข์หนอสุดท้ายพอเราเท่าทันมัน มันเหมือนอะไรเอาน้ำไปดับไฟ น้ำมากกว่าไฟเมื่อไหร่ไฟก็ดับ นี่คือตัวเพิ่มสติเราคือตัวกำหนดปัจจุบัน โกรธหนอนี่กำหนดโกรธหนอเพิ่มน้ำไปเรื่อยๆน้ำมากกว่าไฟ ไฟดับ ไฟดับปุ๊บเป็นไงเย็นเลย ผ่องใสเลยใจโอ้ทุกข์ดับนี่อย่างนี้ นะสุดท้ายอันสุดท้ายคืออะไรต่อเนื่อง นะสิ่งสำคัญที่สุดโยมจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ นะไม่ว่าจะเป็นการประพฤติปฏิบัติหน้าที่การงานต้องมีความอะไร นะเขาเรียกต่อเนื่องถูกป่ะทำดีก็ต่อเนื่องเริ่ม ทำให้ถึงจบ ถ้าเริ่มเป็นไงเริ่มดี ตั้งใจดีกลางๆไม่เอาแล้ว หลบลี้หนีแล้ว โอ้ยมันปวดปวดมากปวดมากไม่ทนแล้วไม่ทนทำไมอ้าว หลีกแล้วหนีแล้ว ยังไม่เห็นตอนจบออกมาเลยยังไม่เห็นทุกข์มันดับเลยเป็นยังไง อย่างนี้เป็นต้นอันนี้การประพฤติปฏิบัติ นะเหมือนกับการงานเหมือนกันนะโยมฝึกประพฤติปฏิบัติดีๆนะ ชีวิตประจำวันจะดีเลย นะเพราะเราฝึกมาดี อดทนฝืนใจ นะการงานปุ๊บเริ่มไม่ได้ย่อท้อไม่ได้ นะรับงานมาแล้วเดินแล้ว นะต้องเอาให้เสร็จ อันนี้ก็ฝากโยม นะแผ่เมตตาแผ่ไปเรื่อยๆไม่เป็นไรปรารถนาดี นะส่งไปเถอะยิ่งให้ยิ่งได้บางคนบอกกลัว บุญหมดเจ้าค่ะแผ่เมตตาไปห่วง นะเขาเปรียบเหมือนอะไรรู้ป่ะบุญเนี่ย นะเหมือนการต่อไฟคบไฟ เรามีคบไฟอยู่ ถามว่า เขามีคบแต่ไม่มีไฟมาต่อไฟเราไฟเขาติดไหม ติดป่ะติดของเราไฟเราดับไหม ไม่ดับหรอก พอเราให้เข้าไป เฮ้ยทำไมใจเรายิ่งรู้สึกเบาขึ้น นี่มันเป็นอย่างนี้ยิ่งให้ยิ่งได้แต่บุญมันเพิ่มไง ถูกป่ะ เฮ้ยทำไมให้ไป ใจเรากลับมีความสุข นะนี่เสียสละ นะแต่ไม่เบียดเบียนตัวเราไง เรารู้สึกดีเข้าไปอีกนี่ยิ่งให้ยิ่งได้บุญเราก็เพิ่ม ให้แล้วมันก็สิ่งที่มันกลับมาคืออะไร นะบุญมากกว่าเดิมบุญปัจจุบัน นะโยมทำบ่อยๆบ่อยๆเป็นไง นะนึกถึงบุญก็ง่าย เคยได้ยินไหมบอกนึกถึงบุญบ่อยๆ ถ้าทำไม่บ่อยนึกออกไหม โยมมันนึกออกป่ะ ไม่ออก ถูกไหมนึกไม่ออกหรอก นึกแต่อะไรออก ถ้าทำไม่ดีเยอะก็นึกไม่ดีเยอะออก ถูกไหมนี่ธรรมชาติของจิตมันสะสมอยู่ที่เราสะสมอะไรไง อาตมาถึงบอกเราต้องเปลี่ยน ปรับ นะพฤติกรรมของจิต นะพฤติกรรมของกายวาจาใจเราทุกวันสมาทานให้ได้ทุกวัน นะฝากโยมไว้สวดมนต์นะทำทุกวัน นะ นั่งสมาธิทำทุกวัน แต่ทำวันละ5 นาที10 นาทีก็ได้ นะไม่บังคับเวลาโยม ทำไมถึงอาตมาบอกไม่บังคับแต่ขอแค่ว่าทำทุกวัน นะถ้าทำทุกวันเวลาสะสมได้ที่โยมอยากทำมากเองอะ เข้าใจยังทำบ่อยๆทำทุกวันรู้สึกมันดีใจสบาย เผลอปุ๊บเราก็อยากจะทำแล้วอยากจะปฏิบัติแล้วอยากจะสวดมนต์แล้ว นะทำไมสมาทานศีลทุกวันทราบป่ะ นะก็เป็นตัวเตือนเราไงแทนสติ เพราะปกติสติเราอาจจะยังไม่ค่อยมาเตือนเท่าไหร่ ถูกไหมสมาทานทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนแบบสัจจะ เฮ้ยตอนนี้เรารักษาศีลห้าอยู่ ถูกป่ะ แต่ถ้าเราไม่สมาทานทุกวันเดี๋ยวลืม ถูกไหม เราก็ต้องหาวิธีช่วยหลายๆอย่าง แต่ถ้าเราสติดีแล้วเนี่ยโยมประพฤติปฏิบัติกำลังสติมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้ว จิตเป็นปกติแล้วคือจิตเป็นผู้มีศีลนะ โยมจำเป็นต้องสมาทานศีลไหมครับนี้ ไม่ต้องแล้ว เพราะใจมันเป็นปกติมันมีศีลเป็นปกติของเขาอยู่แล้วจะได้มีตัวเตือนเราได้บ่อยๆจะตบยุงเอ้ยไม่ได้เรารักษาศีลอยู่ อย่าไปขโมยของเขาเอ้ยไม่ดีสติเตือนขึ้นมา เฮ้ยไม่ดีเว้ยไปเอาของเขาเบียดเบียนคนอื่นถ้าเราถูกขโมยไปบ้างเราก็ทุกข์เหมือนกันเนี่ยมันจะมีตัวเตือนถ้าเราไม่ฝึกบ่อยๆมันไม่มี อันนี้ต้องฝากโยมข้อนี้ นะถ้ากลับไปเราทำได้ทุกวัน นะวันเล็กวันละน้อยวันอะไรเนี่ย นะก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะทำไมบอกบางคนนี่ นะสมมุติเราชอบห้อยพระเงี้ย ก็คือ เป็น เครื่องช่วยเตือนใจ เตือนสติถูกป่ะห้อยคอ จะไปทำไม่ดีเอาพระตีอกอยู่อ่ะสติระลึกได้เฮ้ยไม่ได้เว้ย เนี่ยเดี๋ยวไปขโมยเขาไม่ดี นี่เข้าใจยังนี่คือความหมาย ถามอะไรบ้าง ถามอะไรครับ ฮะว่าไง ลูกนี่ใครเอ่ย นะแม่ใหญ่แม่สุ่มทองยิ่ง นะ จะเป็น อุบาสิกา เป็นลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญเรา นะแต่ท่านเสียแล้ว ก็ท่านเป็นมะเร็งเสียแต่ว่าอะไร นะ หลวงพ่อบอกเนี่ย นะเป็นมะเร็ง นะแต่พอปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย นะทำทุกวันเนี่ยบอกว่าไปหาหมอเขาบอกอีกไม่กี่แบบว่าสัก 2-3 ปี นะหมอบอกตายแน่ นะแต่บอกอะไรก็ไม่ได้อะไรหมอก็พูดก็พูดไป นะ ก็ปฏิบัติเนี่ยทุกวัน นะอยู่ยืดมา 20-30 ปี เข้าวัดมาปฏิบัติกับหลวงพ่อถึงเช้าแล้วก็ไปทำงานต่อ ทำอย่างเงี้ยตลอด ตั้งแต่สาวๆกลางวันก็มีครอบครัวนี่แหละ นะ กลางวันก็ทำหน้าที่ไป ดูแลทำมาหากินก็มี พอตอนเย็นเนี่ยเลิกแล้วนะกิจการเวลาส่วนตัวก็ มาเข้าวัดปฏิบัติ นะ เข้าวัดที่ปฏิบัติเช้าไปทำงานต่อกลับบ้าน นี่อย่างนี้สมัยก่อนนะถ้าอัมพวันก็พายเรือ นะก็ หน้าวัดเป็นหลังวัดหลังวัดเป็นหน้าวัดเคยได้ยินไหมใครเคยไปที่อัมพวัน หลังวัดมีแม่น้ำไหม แต่ก่อนมีหน้าวัด พระพุทธเจ้าหลวง พูดไปแล้วก็ไปเรื่อยนะพระพุทธเจ้าหลวงนะเคยอ่านไหมของหลวงพ่อ นะอันนี้มีใช้เป็นความเชื่อแล้วกันที่ว่าตอนนั้นหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญเราลงรับแขก ก็มีเนี่ยมาทำบุญมาอะไรพา พ่อแม่พาเด็กมา มาอยู่ มาบอกเนี่ย เด็กเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็พูดหลวงพ่อเอ๊ะเด็กนี่เป็นอะไร นะทำนายไว้ นะ ผมบอกพระพุทธเจ้า มาพระคุณท่านรู้จักไหมรู้จักเราไหม ใครอ่ะ เนี่ยข้างหลังท่านเนี่ย เคยเห็นไหมที่อัมพวันสมัยก่อนหลวงพ่อนั่งท่านจะมีรูปพระพุทธเจ้าหลวงที่ทรงชฎาทรงอยู่ข้างหลังหลวงพ่อ ที่วัดอัมพวัน แต่ตอนนี้ก็ยังตั้งอยู่รูป ที่นั่งเป็นนั่งบัลลังก์นั่งอะไรอยู่นะ นี่ข้างหลังแม่หลวงพ่อนะ แต่หลวงพ่อไม่เชื่ออยู่แล้วไงคือไม่เชื่อไว้ก่อน นะต้องไม่เชื่อไว้ก่อน นะก็ฟังไม่เป็นไรฟัง เนี่ยเราจะบอกเราจะทำนายไว้ เคยอ่านไหม หลวงพ่อเทศก็มี นี่อย่างนี้ บอกไว้เลยอย่าเนี่ยเดี๋ยวหลังวัดจะเป็นหน้าวัด หน้าวัดจะเป็นหลังวัดแต่ก่อนเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้เป็นแล้ว ปีนี้ จะมีโยมเอาอาจารย์เรา มา ถวายไว้ที่วัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญก็เลยพระอาจารย์ ท่านอะใครเอาไม่รู้จักแล้วสมเด็จพุทธาจารย์โตไง นี่อาจารย์เรา ปีนี้จะมาคือทำนายไว้ก่อนเลย หลวงพ่อจดนะต้องพิสูจน์ <laughs> ต้องพิสูจน์จดไว้ก่อนทีละนี้นี่คือเหตุการณ์ยังไม่ถึงเลยนะยังไม่เกิดขึ้นนั่นก็เขียนพิสูจน์เนี่ย ถ้าจะว่าไป จนท่านมันพิสูจน์หมดแล้วท่านไม่เชื่อก็ต้องเชื่อขายหมดเลยหลังวัดเป็นหน้าวัด ที่มาบวชเป็นพระเนี่ย สมัยหลังๆนี่สมัยหลวงพ่อนี่ก็จะเป็นโอ้โหคนที่ จบด็อกเตอร์มั่งเรียนโทมั่งแล้วแต่จะมีค่อนข้างมีการศึกษาเข้ามา แต่ท่านก็จดไว้หมดจะมีอะไรเกิดขึ้นปีไหนโยมจะเอาสมเด็จพระอาจารย์โตมาถวายก็มา ปีไหนจะเอาอาจารย์ของสมเด็จพระอาจารย์โตมาถวายก็อีกนั่นจดไว้รู้จักเปล่า หลวงปู่แสงวัดมณีโชลาคำเขาเป็นรูปหล่อบูชา นั่นอยู่ที่อาคารนะภาวนาว่า คอนศรี อยู่ที่ไหนนะ
อาคารคอนศรี
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นอยู่ตรงนู้น นะใครไปบ่อยๆนะก็ส่วนของโยมทางผู้ปฏิบัติผู้หญิงนะ อยู่ทางนู้นนะเนาะ นี่อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆก็เป็นจริงเป็นจริงทุกข้อ นะครบแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้น ในพูดถึงเรื่องจิตเรื่องวิญญาณก็มีจริง อาตมาก็เจอเยอะแล้วยิ่งสมัยก่อนๆอาตมาขึ้นมาสอนกรรมฐานทุกวัน บอกโอ้ทรงปู่โตเอาเหรอแล้วเป็นยังไงบ้างเราก็ถาม นะ เขาบอกว่าถ้าไม่เชื่อไม่ฟังเขาเดี๋ยวเขาจะฆ่าให้ตายนะเราบอกมีที่ไหนสมเด็จพุทธาจารย์โตจะมาฆ่าร่างแค่นี้ก็ผิดแล้วอ่ะถูกป่ะ หลักเหตุหลักผลนี่ก็ไม่ต้องคุยกันต่อแล้วอ่ะเราบอกโอ้สงสัยโยมโดนผีหลอกอีกทีหนึ่งนะผีหลอกว่าเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โต นะอย่างนี้เป็นต้นคือจิตเราอ่อน โยมฝึกนะแต่โยมมาฝึกสติโยมไม่ต้องกลัวเลยว่าจะจิตอ่อนเพราะฝึกสติ นะโยมมั่นคงเมื่อไหร่ไม่ต้อง กายของเราไงถูกป่ะใจของเรา มันไม่มีจิตวิญญาณดวงไหนมันมาแทรกได้หรอก ถ้าเรามั่นคง แต่ถ้าจิตเราสติเราไม่มั่นคง เป็นไง มีความเชื่อถูกไหมล่ะน้อมใจเชื่อรับเข้ามารับแบบนี้โยมไปรับขัน จริงป่ะใครรับอ่ะ โยมรับเองก็แปลว่าอะไรรับเข้ามาเหมือนให้คนเขามาอยู่ในบ้านเราเข้าใจยังเปรียบเทียบ แต่เป็นไง เชิญเราเปิดบ้านให้เข้าเองเลยเชิญมาเลยมาอยู่ด้วยกันมากินด้วยกัน เข้าใจยังเข้าใจไหมอันนี้เปรียบเทียบแต่ไม่รู้อะไรเชิญมาดีไม่ดี จริงไหม ถ้าดีก็ดีไปแต่ถ้าไม่ดีไปไงอย่างที่โยมเห็น อันนี้พูดองค์รวมนะพูดองค์รวม โยมจะได้เห็นภาพ พูดองค์รวมบางทีมาไปมีเยอะไงที่อย่างที่อาตมาบอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกเยอะ ส่วนมากก็เป็นผีเป็นสัมภเวสีเป็นวิญญาณอะไรก็ไม่ เขาก็รู้เราคิดอะไรมันเป็นวิญญาณอยู่อะจิตอะ เขาก็บอกได้อย่างนี้แต่เขาบอกไม่ได้ทั้งหมดหรอกเรื่องอนาคตไกลๆเรื่องอดีตไกลๆเชื่อพูดให้คนเขาก็ฟังเขาก็เชื่อเขานึกว่าจริง นะแต่บางทีก็เป็นวิญญาณทั่วๆไปก็มี นะบางทีก็เป็นแบบขี้เหล้าเมายาอยากกินเหล้า นะพฤติกรรมของจิตนิยมอย่างไรเลย นะไอ้วิญญาณมันไม่ต่างกับตอนที่เป็นอยู่หรอก นะ โยมคิดว่ายังไงไหมล่ะ เรานิสัยยังไงเราประพฤติตัวกินเหล้าเมายาเที่ยวเตะอะไรยังไงสมมุตินะเป็นพฤติกรรมของจิตเลยตายไปปุ๊บ จิตวิญญาณนี่ก็ นะถ้าเปรียบเทียบนิสัยก็เป็นอย่างนั้นอยู่นั่นแหละ นะเป็นสัมภเวสีอยู่มาแล้วไม่รู้จะทำยังไง ไปเข้าคนนี้ดูจิตอ่อน จิตอ่อนพฤติกรรมของจิตคล้ายๆกัน พอไปเข้าปุ๊บไปมา อย่าเลี้ยงดูไม่เลี้ยงดูดูแล ไม่ไหว้ไม่เส้นเขาก็ทำให้คนในบ้านป่วย ดูว่าไปทำในบ้านคนในบ้านป่วยไปดูเขาก็บอกว่าทำผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ที่ไหนได้นั่นแหละที่เอามานั่นแหละทำเอง นะเพื่ออะไรเอาของเส้น นี่ยกตัวอย่างเฉยๆพูดไปองค์รวม นะก็กลับมาตรงนี้คืออะไรจริงไม่จริงไม่รู้ นะแต่ ถ้าเรา นะอยากเป็นตัวเราของเรา หรือว่าเราก็ฝึกสติ นะมั่นคงมั่นใจพัฒนาจิต นะกายวาจาใจของเราให้ดีนี้บรรลุ พูดถ้าไม่ว่าพูดไปพูดมาต้องมีไปลงเลยนะลงให้เราดูเลยนะ มามืออย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลย ข้างบนข้างบนนะก็ เราก็ถามมาดู ก็บอกว่า อยากหายไหมเราก็ถามแค่นี้ ไม่อยากเป็นอย่างนี้ไหม แกก็บอกว่าไม่อยากเป็นอย่างนี้อยากหายถ้าเชื่อพระอาจารย์นะเชื่ออาตมาโยมกำหนด ทำเลยกำหนดอย่างเดียว นะขอให้มั่นคงค่อยๆแก้ไป สุดท้ายรับรองว่าหายหมดทุกราย คืออะไรคือพอเรากำหนดอยู่อะ สติเราเริ่มดีไง รู้หนอก็ได้ นะโยมอย่าไปตามไอ้ตรงที่โยมเห็นโยมได้ยินอะไรพวกนี้นิมิตต่างๆเสียงมาพูดโยมไม่ต้องสนใจเสียงหนอเสียงหนอทิ้งเลย กลับมาพองหนอยุบหนอดูลมหายใจอย่างเดียวก็ได้ นะ หรือบางคนถนัดภาวนาก็ภาวนาบริกรรมสั้นๆอยู่กับคำบริกรรมไม่ฟังคือไม่สนใจบ่อยๆเพราะเดี๋ยวเขาก็เลิกคุยกับเราเองแต่ถ้าเราคุยเรื่อยตลอดไปไงคุยไปคุยมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยคิดเองเออเองบางทีจิตเจ้าของเองอะไม่ได้จิตใครหรอก นะ เดี๋ยวจะเพ้อไปเรื่อยไม่มีแต่ตั้งสติได้กำหนดเสียงหนอเสียงหนอทิ้งเลยไม่ต้องสนใจ นะกลับมาพองหนอยุบหนออะไรดูไป นะไปเรื่อยๆเลยเอามาใหม่กำหนดเสียงหนอเสียงหนอทิ้ง สุดท้ายเดี๋ยวหมดกำลังหายไปเอง ไม่ว่าจะจริงไม่จริงนะวิญญาณไม่วิญญาณหรือมันจะเป็นสภาวะนิมิตต่างๆอะไรก็แต่นี่สอนให้ฟังเทคนิค เห็นภาพงั้นเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอ เห็นหนอแล้วไม่ต้องสนใจเลยกลับมาดูท้องพองท้องยุบ นะ ให้ถ้ามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรบางคนมาเห็นนิมิต เขาเรียกติดนิมิตอันนั้นจะมัน โดยส่วนมากจะเน้นสมาธินิมิตจะเยอะแต่ฝึกสตินิมิตไม่ค่อยเยอะ พอกำหนดอยู่เรื่อยอย่างมันก็ดับ นะก็มีอย่างที่ยกตัวอย่างนะแม่ชีบวชมาแก่ถอนโกนหัวเลย ปฏิบัติไปปฏิบัติมา มาส่งอารมณ์เป็นไงบ้างแม่ชีปฏิบัติธรรม นะมีมงนิมิตอะไรมันขึ้นไหมภาพเพิ่มอะไรมีเจ้าค่ะทำไงกำหนดไม่เห็นหนอไปกำหนดไป เห็นอะไรบ้าง แม่ชีเลยเล่าให้ฟังบอกโอ้เห็นเทพบุตร เทพบุตรหล่อมากนะแม่ชีชอบนะแม่ชีชอบไม่ชอบใช่ไหมเฮ้ยให้กำหนดเลยชอบก็ชอบหนอกำหนดไหมไปกำหนดนะไปแก้ละไม่งั้นเดี๋ยวติด ไปกลับไปปฏิบัติใหม่อีกวันมาสอบอารมณ์ใหม่ เขาเป็นไงบ้างแม่ชี นะเทพบุตรยังมาอยู่ไหมโอ้โหมาเจ้าค่ะคราวนี้เป็นยังไงบ้างคราวนี้ชักเยอะ นะแทนที่กำหนดเห็นหนอเห็นหนอทิ้งบอกกำหนดเห็นหนอหนอทิ้งไม่ต้องสนใจ นะเดี๋ยวเทพบุตรกลับวิมานไปเอง นะแต่ถ้าเราติดมันชอบไงจิตมันปรุงไง อุปทานเคยได้ยินไหมปรุงแต่งชอบพอใจมันก็เลยปรุงกับกิเลสเลยหลงโมหะครอบ โลภะกินไอ้นิมิตภาพ เนี่ยเป็นนิมิตสมาธินิมิตทางตาภาพ พอไม่กำหนดไปแล้วไปเรื่อยเปื่อยจิตปรุงไงอุปทาน คราวนี้เป็นไร เป็นภรรยาเทพบุตรมาแล้วนะไปต่อแล้วเนี่ยอดีตชาติโยมเนี่ยเทพบุตรเขามาบอกอ้าวเอาเลยใจก็ชอบใจหนอพอใจพอใจหนอนี่ กำหนดไปกำหนดมาชอบพอใจหาย เทวดาเทพบุตรกลับสวรรค์กลับวิมานไปเลยไม่มาบอกไม่รู้หายไปไหนแล้วเจ้าค่ะไม่มาแล้วดีแล้วล่ะนะไม่มาดีแล้วนะอย่ามาตลอดแต่อย่าโยมอย่าคุยกับอาตมาไม่รู้เรื่องนะอันนี้ยกตัวอย่าง นะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ให้โยมฟังเราฝึกสติอย่างนี้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน นะไม่หลงไปใน อนาคตนะไม่จมอยู่กับอดีต ให้อยู่กับปัจจุบัน นะก็ฝากไว้อนุโมทนา เอาเพราะเรื่องแม่ใหญ่คำเดียวไปยาวเลย นะก็นั่นแหละนะก็เลยได้ นะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ดีมีประโยชน์นะสำหรับเรา นะ ถามองค์ไหนวะเนี่ยนะถามองค์ไหนก็พอแล้วนะเดี๋ยวโยมจะได้ไปพักนะก็ขออนุโมทนาบุญนะกับญาติโยมทุกท่าน นะที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม มาแล้วนะอย่าให้เสียเวลา เพราะว่าอะไรเราเสียเวลา นะมาทั้งชีวิตแล้ว นะถ้าเราไม่เคยประพฤติปฏิบัติธรรม มาแล้วเนี่ย3 วัน 5 วัน 7 วัน นะถือว่า เรามีโอกาส นะที่จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสร้างความดีให้กับตัวเรา แล้วก็ทำทุกวันแหละจะมีผลอานิสงส์ต่อตัวเราเองมากๆสุดท้ายเนี่ยอาตมาภาพขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระอุปัชฌาย์พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม คุณกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขออำนวยพรให้เจ้าหน้าที่วิทยากร ญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตในหน้าที่ในการเรียนการศึกษาการงานการ ดำเนินชีวิตและการประพฤติปฏิบัติธรรม คิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดประกอบด้วยบุญกุศลแล้วขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จอนุโมทนา สา ธุ